Run.
ฮัลโหล ต้องบอกเลยว่าแฟนๆโคนันเนี่ยหนาแน่นจริงๆ แอดเองก็คือหนึ่งในนั้น แน่นอนว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะมีคดีต่างๆ ทั้งตลกซีเรียส บ้าบอ หรือแม้กระทั่งเศร้าสลด สะเทือนขวัญ หดหู่ จนไม่คิดว่าการ์ตูนมันจะเศร้าขนาดนี้ได้เชียวหรอ งั้นวันนี้ SPY จะพาไปซอแซกแกะเผือกกับ 10 คดีสุดสะเทือนใจ ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน จะมีคดีไหนกันมั่ง ไปดูกันเลย คดีฆาตกรรมเปียโนโซนาต้าแสงจันทร์ โดยตอนนี้อยู่ในโคนันปี 1 ตอน 11 ถึงตอน 12 เป็นเรื่องราวของความเข้าใจผิดของอาโซเซจิ ลูกชายของอาโซเคจิ นักดนตรีที่ตายอยู่ในกองเพลิง ซึ่งเขาได้ปลอมตัวเป็นแพทย์หญิงนารุมิ เพื่อแก้แค้นคนที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องตาย โดยที่เขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่าพ่อของเขาทิ้งจดหมายโน้ตที่เป็นโน้ตเพลงเอาไว้ให้เขาใช้ชีวิตต่อไปอย่างสุจริต ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดี ที่ทำให้โคนันต้องจำติดใจไปเลยทีเดียว เพราะรู้สึกผิดที่ต้อนคนร้ายจนจนมุม จนทำให้เขาต้องฆ่าตัวตาย คดีที่ 2 คดีฆาตกรรมเจ้าสาวเดือนมิถุนา โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 1 ตอนที่ 19 เป็นเรื่องราวของเจ้าบ่าวที่วางยาฆ่าเจ้าสาวของตนเอง เพราะต้องการแก้แค้นเนื่องจากพ่อของเจ้าสาวเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ของเขาต้องเสียชีวิต โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าสาวของเขาคือเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เขาเจอตอนเด็กๆ และเธอกับเขาก็รอกันมาตลอด โดยมีชามะนาวอุ่นๆ ที่เขาเคยทำให้เธอตอนเด็กๆ เป็นเครื่องเตือนใจ แม่เรียกได้ว่าเป็นคดีที่ค่อนข้างสลดพอสมควร คดีที่ 3 คดีฆาตกรรมในบ้านผีสิง โดยตอนนี้อยู่ในโคนันปีที่ 1 ตอนที่ 21 เป็นเรื่องราวที่เกิดจากลูกชายพลั้งมือฆ่าพ่อของตัวเองตาย แต่แม่ก็กลัวว่าลูกจะถูกจับ เลยขังลูกไว้ในบ้าน จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ลูกชายของเขาก็ร้องโวยวายโหยหวน เพื่อต้องการความช่วยเหลือ เนื่องจากความทุกข์ความทรมานและความรู้สึกผิด คดีที่ 4 คดีฆาตกรรมต่อเนื่องในบ้านเศรษฐี โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 2 ตอนที่ 80 ถึงตอนที่ 81 เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่แก้แค้นให้กับพ่อแม่ที่ตายไปในกองเพลิง โดยคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดกองเพลิงนั้น เป็นคนที่เสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อไปช่วยเธอออกมาจากกองไฟ จนตัวเองมีรอยแผลเป็นอยู่บนใบหน้า ซึ่งคดีนี้เธอก็ได้ฆ่าเขาด้วยความสลดหดหู่อย่างยิ่ง ที่จะต้องฆ่าคนที่ตัวเองรัก และเขาก็รักเธอเช่นกัน คดีที่ 5 อาถรรพ์บ้านแมงมุมที่โทโตริ โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 4 ตอนที่ 177 ถึง 179 โดยผู้หญิงที่ฆ่าตัวตายเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดในภาษา ซึ่งฝ่ายชายบอกกับเธอว่า เธอเนี่ยชาย หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่า เธอคือแสงสว่าง แต่คำนั้นในภาษาญี่ปุ่นมันอาจออกเสียงเป็นชินเน่ที่แปลว่าไปตายซะ จึงทำให้เธอเกิดความเข้าใจผิด หลังจากนั้นเธอก็เลยฆ่าตัวตาย ส่วนฝ่ายชายก็คิดว่าเธอตายเพราะถูกใครบางคนกดขี่ จึงก่อคดีฆาตกรรมขึ้นมานั่นเอง ซึ่งสรุปแล้วคดีนี้เกิดจากความเข้าใจผิดทั้งหมด คดีที่ 6 สี่ภาพเขียนชื่อดังกับจอมโจรคิด โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 11 ตอนที่ 509 ถึง 510 เป็นเรื่องราวของลูกเขยที่ฆ่าพ่อตาของตัวเอง เพราะเข้าใจผิดคิดว่าพ่อจะเปิดเผยแผนการของเขา ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พ่อตาของเขา วาดภาพขึ้นมาด้วยการใช้ปากเพื่อที่อยากจะช่วยเขา แม่คดีสลดแบบนี้เกิดจากความเข้าใจผิด ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยฮะนะ คดีที่ 7 แรงอาฆาตคือกลิ่นกาแฟ โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 11 ตอนที่ 560 ถึง 561 โดยคดีนี้มีหญิงสาวสวยวางแผนที่จะฆ่าคนที่คอยกลั่นแกล้งชายที่ตนรักให้ตายไป จากนั้นเธอก็คิดแผนการกระโดดตึกฆ่าตัวตาย โดยก่อนที่เธอตาย เธอได้โทรศัพท์ไปบอกความในใจของเธอ ซึ่งคดีนี้ถ้าใครดูจริงๆ มันเศร้ามากๆ และสลดใจมากๆเลยทีเดียว คดีที่ 8 ตัวจริงของชินอิจิและน้ำตาของรัน โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 12 ตอนที่ 572 ถึง 573 ซึ่งคนร้ายในคดีนี้เข้าใจผิดคิดว่าคุโดชินอิจิคลี่คลายคดีผิดพลาด เขาจึงไปผ่าตัดทำหน้ามาใหม่ให้เหมือนคุโดชินอิจิ เพื่อที่ต้องการจะทำให้คุโดชินอิจิเสียชื่อเสียง โดยที่เขามารู้ความจริงที่หลัง ว่าจริงๆแล้วคุโดชินอิจิไม่ได้คลี่คลายคดีผิด ส่วนคนที่ผิดนั่นก็เกิดจากความเข้าใจผิดของเขานั่นเอง ซึ่งตอนนี้เป็นอีกหนึ่งตอนที่โคนันกลายเป็นคุโดชินอิจิฮันนะ คดีที่ 9 ปริศนาที่ไม่อ่อนไหว โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 12 ตอนที่ 579 ถึง 580 โดยนักยูโดหญิงฆ่าสามีของตัวเองตายเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าสามีเป็นชู้กับภรรยาของคนที่เธอปลื้ม แต่ที่แท้จริงแล้วสามีอยากจะทำให้เขาหึง แต่เขากลับพลาด ที่ล้ำลึกเส้นเกินไปหน่อย จนตัวเองต้องตายในที่สุด คดีที่ 10 ค่ำคืนที่ซอมบี้ตาย โดยคดีนี้อยู่ในโคนันปี 13 ตอนที่ 633 นักแสดงตลกหญิงฆ่านักแสดงตลกชายคู่หูของตัวเองตาย เพียงเพราะความเข้าใจผิดอีกแล้วแหละ โดยเธอคิดว่าเขาจะแยกวงออกจากเธอแล้วทิ้งเธอไป แต่จริงๆแล้ว นักแสดงชายคิดแผนการที่จะขอเธอแต่งงาน และอยากพักผ่อนกับเธอไปนานๆ แต่ด้วยความเข้าใจผิดจึงทำให้หญิงสาวฆ่านักแสดงชายคู่หูของเธอจนเสียชีวิต ซึ่งคดีนี้มันหดหู่จริงๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับ 10 คดีในวันนี้ แล้วคุณมีคดีไหนที่ทำให้คุณร้องไห้ได้มั่ง อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจากกันไปอยากให้แอดทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ล่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe SPI ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ